ในทัวร์ระดับมหาวิทยาลัยหรือทัวร์ cgl ครับผมเขาจะใช้แมปนี้ฮะ Competitive World ในการแข่งขันในโหมด no move เนาะใช้แข่งกันมาแล้วสัปดาห์หนึ่งครับ เดี๋ยวเรามาบอก trick กันดีกว่า เผื่อว่ามีใครสนใจและอยากแข่งกันต่อในสัปดาห์ที่ 2 ครับผม ก็ ส่วนมากตำแหน่งมันจะลงมาแบบเนี่ยลงมาแบบนี้ฮะแล้วก็สิ่งที่เราต้องดู อันนี้มันมีเสาข้างทางให้ดูเนาะถ้าสมมติลงมาในยุโรปอะไรแบบเนี้ย ลักษณะเสาข้างทางแบบนี้ครับผมมันจะช่วยเราได้เยอะมากอะอย่างเช่นอันเนี้ย reflector สีขาวใช่ไหมเสาสีขาวตรงนี้สีดำ พบได้ในแบบ เยอรมัน แล้วถ้าเยอรมันมีภูเขาเยอะๆก็ตอบเยื้องใต้ก็ได้ครับ อะไรอย่างนี้เนาะเพราะเยอรมันตอนเหนือเนี่ยไม่ค่อยมีภูเขาเลย ถ้ามีภูเขาจริงๆคือตอบแบบ ยิงมาใต้สุดเลยก็ยังได้นะเนี่ยตามแนวเทือกเขาแอลป์อะไรอย่างนี้ครับ ถ้าเจอภูเขาแปลกๆเยอะๆอย่างนี้เนาะลองดู โอเคครับ ก็ประมาณนี้ฮะ อันนี้รอบแรกเนาะเดี๋ยวลองบอก trick อีกสักรอบหนึ่งเนี่ยตำแหน่งมันจะประมาณนี้ฮะ อันนี้มีเส้นถนนเส้นตรงกลางสีเหลือง เส้นข้างนอกสีขาว ก็มีหลาย ๆ ประเทศใช่ไหม แต่ว่าตัดยุโรปหลายประเทศทิ้งได้เลยฮะ เพราะว่ายุโรปใช้เส้นขาวข้างนอกขาวข้างใน อันนี้มีเสาข้างทางอยู่ตรงนี้ด้วยครับผม เสาข้างทางแบบนี้พบได้ทางแบบ กลางซ้ายของ USA จริง ๆ ตัว landscape ในความที่เป็นภูเขากับ หญ้าแห้งๆ พุ่มไม้เตี้ยๆ แบบนี้ก็เป็น landscape ของทางแบบ ครึ่งซ้ายของ USA ไอดาโฮอะไรอย่างนี้ยูทาห์ไวโอมิงมอนทานา จิ้มจิ้มแถบๆนี้ ผมว่าจิ้มได้หมดเลยนะ จิ้มได้หมดเลยนะ ถ้าสมมติว่า อยากกดตรงไหนครับผม แล้วก็ น่าจะมีเท่านี้อะผมว่ารอบนี้น่าจะบอกอะไรมากไม่ได้ ผมจิ้มตรงกลางไอดาโฮแล้วกัน เพราะว่ามันเผื่อแถบๆนี้ อยู่ยูทาห์ครับผม โอเคฮะ ไม่แย่มากครับผมในรอบนี้ฮะ